นะครับ วันนี้ผมก็จะมา พาไปดูแอปแต่งปกนะครับ ก็ก่อนอื่นครับเข้า Play Store นะครับ เข้า Play Store กันเลย Play Store Play Store เข้าไปเลยนะครับ ผมไม่รู้นะครับเนี่ยเป็นบั๊กอะไรไม่รู้เนี่ย แต่
Goblins from Mars, Ryan Oaks.
นะครับเจอนะครับแป๊บนึงจำชื่อไม่ได้กูอะ กูจำชื่อไม่ได้ ครับพิมพ์นะครับ FACEQ นะครับ เอ้ยดีกะดีเฉย FACEQ
Everyone got shit to say, I tell 'em grow up.
อ๋อ นี่ครับ ครับผมแนะนำด่วนแรกนะครับ ด่วนแรกเลยแนะนำ ครับหลบแบบนี้เลย ก็พอเราเสร็จก็เปิดไปเลย นะครับเปิดไปเลยเปิดไปเลย นะครับมันก็มีให้เลือกประเภทนะครับผมก็เอาเพศชาย เอ้ย ปิดเพลงแม่งเลย เลือกหัว ทรงผมทรงผม ทรงไหนดีวะ เราไปที่จำกัดประเภทเอาทรงผมนี้ ก็เลือกดูครับลองเลือกดูถ้าเรามานะครับ เลือกเลยเลย เอาเรื่องนี้เฮ้ยไม่ใช่สิ บ้าแล้วบ้าแล้ว กดนี้ อ่ะประมาณนี้ครับ อันที่สองครับก็คือเลือกสีผมเปลี่ยนสีผมประมาณนั้น อ่ะ ไอหัวฟ้าเอ้ยเฮียเป็น คนแก่เอาก็เลือกรูปร่างหน้าตาเอาอันนี้ หอมหน่อย ไอสองคนเลือกสีผิว เข้ม เอาไม่เอา สีปกติสีปกติ ก็เลือกคิ้ว อะไรก็ได้สีลูกตา ตุ๊กตานะครับเอาลูกตู มึงเต็มเปล่าวะ อันนี้เลย เลือกปาก นี่เลย ก็หนวด แต่ประมาณนี้ก็ไม่เอา แว่นตาผมไม่ได้นำใส่นะแว่นตา ส่วนชุดก็อันนี้ อันนี้ เอานี้ดีกว่าเลือกตามสบายแฟชั่นด้วยเฮ้ย แบบนี้ แล้วก็เลือกอาวุธ เลือกอาวุธใส่ได้ เลือกอาวุธใส่ได้อันนะครับเอาใส่นี้นะใส่ได้เลย ที่ผมบอกครับว่าจะแจกในเพจผมขี้เกียจแจกนะครับ ก็มาเลือกคนเดียวเลยนะครับ นะประมาณนี้ ครับเอานี้ดีกว่า ก็ส่วนนี้นะมันรูปภาพก็เลือกได้ครับมันคือข้างหลังครับคือข้างหลังตรงนี้ครับ นะครับ ก็เลื่อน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 อเวนเจอร์นะ นี่ก็เลือกสีหน้าอันนี้ก็ได้ อะไรก็ได้อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ นี่ นี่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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอานี้ดีกว่า อันนี้ก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้ มันจะมีชื่อให้อยู่แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ตอนนี้ก็จะพร้อมไปหมดเลย แบบนี้ประมาณนี้นะครับก็เลือกตามสบายพอเสร็จเขาก็กดตรงกลางครับเซฟตรงนี้ครับตรงนี้ ครับตรงนี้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  กดไปเลยนะแต่ผมก็เซฟไม่ได้นะครับ ประมาณนั้น จะจุ่ม นะครับโอ้ผมก็ลืมอัดนะวันจันทร์นะคะลืมอัดมาอัดวันพุธนะครับ ครับถ้าชมดูคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ subscribe และกดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปช่วยติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ